มาแล้วมาแล้วกุหลาบมาแล้ว Can I have the date with you เนี่ยขอขอแบบ ขอก่อนวันวาเลนไทน์ เนี่ยคนโสดจะได้มีแฟนแล้วก็ไปเดทกันวันวาเลนไทน์ ไปเดทกันไหมคะ เดทกับหนูนะ โอเค คุ้มนะใช้คุ้มจริงๆเลยเจ้าตัวนี้ ชอบกุหลาบ เจอกันที่สยามนะที่รัก <laughs> อืมแต่เราจะติดซ้อมมากแต่ว่าเดี๋ยวจะเคลียร์คิวให้ให้กับเธอนะ เดทกับคนเป็นพันเลย ว่าไอ้คนคนคนที่ดูพันเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้อยากจะไปเดทกับน้องก็ได้นะ เรามาอยู่ในจุดนี้แล้วเหรอฮัลโหล เหงาเหงาแหละเหงาแหละดูออก ถ้าพี่ออนให้ไปก็ไปจริงเหรอ ไปจริงนะ เจอกัน ที่ไหนดี อ่าขอเชิญเดทสักเก้าร้อยเป็นสามคนในที่นี้นะคะใครอยากจะไปเดทกับน้องวันวาเลนไทน์ เดี๋ยวจิ้มมาเดี๋ยวจิ้มมา <laughs> นั่นเองค่ะเลยเลือกคาเฟ่น่าจะเป็นสถานที่ที่มัน ง่ายสุด talkative ได้ง่าย เพราะว่าหนูคิดว่าการที่เราจะเดทกับใครสักคน มันต้องรู้ถึง attitude นะคะทุกคนฮะ ใช่ค่ะ อ่าใครอยากไปกับออนให้กด A นะใครไม่อยากไปกับออนกด B นี่คืออะไรคอนเทนต์อะไรคอนเทนต์รับวาเลนไทน์เหรอ เนี่ยเดี๋ยวหนูไลฟ์อีกทีอยู่แล้ว อีกทีวันไหนวันไหนนะ สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดยี่สิบเอ็ด หรือว่าไลฟ์วันวาเลนไทน์ไปเลยไหมแบบทุกคนไปเดทกันเลยก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ยเออก็น่าสนใจนะ เอ๊แน่ แต่แต่คิดว่าคืนนี้น่าจะร่ำรากันไป ให้น้องได้ไปพักผ่อน นอนหลับอาบน้ำ <laughs> ก็นอนหลับฝันดีนะคะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับคืนนี้แล้วก็ขอบคุณ Move On ทุกท่านที่น่ารักกับน้องมาเสมอนะคะก็ สัญญาว่าอายุยี่สิบสี่นี้ จะเป็นออนที่ดีมากขึ้นเก่งมากขึ้น แล้วก็ จะอะไรดี หนูก็ยังคิดตัวเองเป็นดักแด้อยู่อะยังรู้สึกยังไม่กล้าเป็นผีเสื้อเท่าไหร่แต่ก็อยากจะเป็นผีเสื้อที่โบยบินอย่างสวยงามนะคะฝากเป็นกำลังใจเป็นลมใต้ปีกให้กับน้องด้วยนะครับขอบคุณค่ะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาขอให้ทุกคนมีความสุขมากกว่าหนูมีความสุขให้ทุกคนแฮปปี้ ขอให้ทุกคนร่างกายแข็งแรง ขออะไร หนูเชื่อว่ามันเราคงไม่ได้ทุกข์ไปตลอดหรือว่าสุขไปตลอดแต่อยากให้ ไปขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆมากกว่าจะสิ่งร้ายๆละกันนะคะและขอให้หนูเป็นหนึ่งในสิ่งดีๆเหล่านั้นของทุกคนนะคะ เย้พี่ต้องไหว้เวโลอยากไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่ดูอยู่ ใช่ขอบคุณที่ดูน้องนะคะขอบคุณครับ รักนะคะคนดีของฉันเกลียดปะ เออเพิ่งรู้ว่าตัวเองปากดื้อด้วยทุกคนนะ รักนะจ๊ะ ไปแล้ว